สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ กลับมาพบในช่วงดึกเลยนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงเย็นที่นาตาลีได้ทำไลฟ์ออกมานะคะ ที่จะกล่าวกับผู้ที่รับผิดชอบเรื่องขบวนเสด็จนะคะ ปรากฏว่า นาตาลีกด start live แต่ไม่ทราบว่าเกิดผิดพลาดทางเทคนิคใดก็ไม่ทราบได้นะคะ ทาง TikTok ก็เลยไม่ขึ้นไลฟ์ออกมานะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทางช่อง TikTok นะคะ และสวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook นะคะนาตาลีไลฟ์พร้อมกัน 2 ช่องเนื่องจากว่า วันนี้นะคะเราได้เห็นปรากฏการณ์ม่วงทั้งแผ่นดินนะคะ ก็ ดีใจแล้วก็ ตื้นตันนะคะที่ ประชาชนทุกๆท่านนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ หลอมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวที่เราทุกคนนะคะ ร่วมกันสวมสีม่วง แล้วเราก็มาปฏิบัติหน้าที่กับขอบพระคุณคุณเดชาค่ะ ที่ส่งกุหลาบให้นาตาลีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วนาตาลีก็ ติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดก็ได้เห็นความคืบหน้าว่าทางผู้นำของรังราชประสงค์นะคะ อยากจะคุยกับท่านเป็นการเฉพาะและผู้นำประเทศด้วยนะคะในค่ำคืนนี้ โดยจะมีประชาชนทั่วแผ่นดินนะคะ จะร่วมรับชมเรื่องนี้พร้อมกันนะคะว่าท่านกล่าวต่อสื่อ ซึ่งนาตาลีก็ไม่อยากให้ท่านกล่าวต่อสื่อนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับขบวนการรับผิดชอบขบวนเสด็จนะคะ ซึ่ง ถ้าเราแยกระหว่างการรับผิดชอบของการดูแลขบวนเสด็จที่มีทหารเป็นผู้อารักขากับทาง สีกากีเป็นผู้อารักขา เราจะเห็นความชัดเจนเลยว่า อยากให้สีกากีไปเรียนรู้การอารักขาขบวนเสด็จจากทหารเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะทุกวันนี้สิ่งที่ท่านให้ข่าวต่อสื่อว่าท่านจะ ถวายอารักขายิ่งชีวิตของท่าน ท่านมั่นใจหรือไม่ผู้นำรังราชประสงค์ ดิฉันขอถามว่า ถ้าในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ถ้าเราไม่ออกมาช่วยกันเคาะให้ท่านตื่น ท่านจะลงมือ take action เรื่องนี้หรือ เพราะท่านไม่ทำไง เราถึงต้องออกมา เคาะท่านแล้วประชาชนก็ไม่ทนอีกต่อไป แล้วจากนี้พวกท่านจะต้องเผชิญกับการที่ประชาชนก็ไม่ทนอีกต่อไป สิ่งที่พวกท่านพยายามกล่าวผ่านสื่อไม่ว่าจะบอกว่าทุกวันนี้ปัจจุบัน เรื่องขบวนเสด็จนั้นจะไม่มีการปิดการจราจรเนื่องจากเป็นพระประสงค์ของ ในหลวงท่านที่ท่านทรงห่วงใยประชาชนจึงสั่งให้มีการปรับขบวนเสด็จโดยให้มีการจัดช่องทางเสด็จในส่วนของพระองค์และช่องทางของประชาชนนั่นคือเป็นน้ำพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณของ ในหลวงท่านนะคะ ซึ่งตรงนี้ประชาชนทุกท่านทั่วประเทศ เขาทราบดีค่ะฉะนั้น ท่านต้องเข้าใจว่าเราจะกลับมาคุยกันในประเด็นที่พอเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วท่านก็มาให้ข่าวต่อสื่อว่าท่านจะถวายอารักขายิ่งชีวิตดิฉันก็ถามท่านกลับว่าสิ่งที่ประชาชนเขาสุดทนก็เพราะก่อนหน้านี้ท่านเพิกเฉยไงคะท่านเกียร์ว่างแล้วพอมาวันนี้ที่ประชาชนทุกหมู่เหล่าเขาต้องออกมาปกป้อง พระเกียรติยศของ กรมสมเด็จพระเทพและพระบรมวงศานุวงศ์ด้วยตัวของประชาชนเองนั่นเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่ของท่านซึ่งถ้าทุกคนที่อยากจะ มีค่านิยมแบบตะวันตกแล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ท่านเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศหรือผู้นำแห่งรังราชประสงค์ต้องลาออกเท่านั้นนะคะฉะนั้นจำไว้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้และมาสู่ปรากฏการณ์ที่ม่วงทั้งแผ่นดินในวันนี้ก็เพราะเป็นความบกพร่องของพวกท่านไม่ว่าจะเป็นไอ้ผู้นำถุงเท้าหลากสีผู้นำแห่งรังราชประสงค์ฉะนั้นท่านต้องหยุดในการที่ท่านจะออกมาให้ข่าวเพราะยิ่งท่านพูดมันคือยิ่งแก้ตัวเข้าใจไหมคะแล้วมันฟังไม่ขึ้นแล้วมันจะทำให้ท่านดูตกต่ำลงไปซึ่งท่านอย่าทำลาย เกียรติยศตนเองเพราะท่านเท่านั้นที่รู้อยู่แก่ใจว่า หัวใจของพวกท่านมีความจงรักภักดีหรือไม่เพราะความจงรักภักดีจะต้องมาจากสามัญสำนึกแห่งเป็นจิตวิญญาณแห่งสามัญสำนึกจำไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำถุงเท้าหลากสีหรือผู้นำแห่งรังราชประสงค์ถ้าดิฉันและประชาชนไม่ออกมาเคาะท่านท่านจะลงมือไปดำเนินการ เหล่านั้นในทางกฎหมาย ไม่ ต้องถามท่านกลับแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ดิฉันอยากจะบอกท่านก็คือถ้าท่านจะบอกว่าท่านจะขอถวายอารักขายิ่งชีวิตท่านต้องลงมือทำทันทีค่ะไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ขบวนเสด็จพระเทพถูกคุกคามไม่ใช่เป็นเหตุการณ์และปรากฏการณ์แรกที่เกิดขึ้นประชาชนเคยบอกท่านเรียกร้องต่อพวกท่านมายาวนานก่อนที่จะเป็นผู้นำราช ประสงค์ผู้นำแห่งรังราชประสงค์คนปัจจุบันอีกกี่ยุคกี่สมัยแล้วคะประชาชนบอกตลอดว่าทำไมถึงจับปล่อยฉะนั้นหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะผู้นำแห่งรังราชประสงค์จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่นั่นหมายความว่า กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดถูกต้องไหมคะไม่ใช่ท่านจับปล่อยและกระบวนการยุติธรรมทั้งกระบวนการยุติธรรมนั่นหมายความว่าผู้ที่ดูแลรักษากฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย ทั้งหมดทุกคนจะต้องร่วมกันรับผิดชอบเรื่องนี้และสิ่งที่ประชาชนต้องการให้ท่านทำจากนี้ต่อไปนั่นก็คือท่านจะต้องไปลากตัวไอ้ผู้อยู่เบื้องหลัง ทั้งขบวนการออกมาให้มันรับโทษอย่างจริงจังมันจะต้องไม่ลอยนวลอีก ไอ้คนที่มันมีคำตัดสินคำพิพากษาที่ศาลวินิจฉัยชัดเจนมากว่ามัน เมื่อ 31 มกราคม 2567 นายพิธาและพรรคสีส้มล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งสนับสนุน อย่างนี้ถือว่าร่วมล้มล้างการปกครองไหมคะผู้ที่เก่งกฎหมายช่วยตอบเรื่องนี้ออกสาธารณะด้วยนี่คือเรื่องที่เป็นสาระสำคัญที่ควรตอบไอ้ทอนไอ้บุตร อีนางช่อแบบนี้ ทำไมท่านปล่อยให้ลอยนวลกมธ.มันมีขึ้นมาเพื่ออะไรกินภาษีประชาชนเพื่ออะไรคนที่มาทำเรื่องกมธ.อย่างกมธ.ความมั่นคง แบบนี้ตัวประธานกมธ.ด้านความมั่นคงคือใครคะ ท่านไปดูประวัติ จะเอามาดูแลด้านความมั่นคงมาตรวจสอบความมั่นคงได้อย่างไร นี่คือทุกอย่างที่พวกท่านปล่อยปละละเลยเห็นไหมคะแล้วถ้าท่านจะมาอ้างแล้วท่านจะไปบอก กับผู้ที่จัดรายการบางช่องที่รับทุนนักการเมืองมาและเที่ยวมาแซะมาต่อว่าคนที่เขา take action ในการออกมา push ให้ท่านลงมือ จัดการกับผู้ที่คุกคามขบวนเสด็จผู้ที่คุกคามสถาบันพระมหากษัตริย์และพวกท่านเที่ยวไปหาแนวร่วมในการที่ให้ไอ้พวกที่ทำเพจแล้วก็รับทุนนักการเมืองแล้วเอามาพูดแซบผู้อื่นต้องจัดการตัวเองนะคะไปยืนหน้ากระจกและถามตัวเองว่าตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมว่าอะไรผิดอะไรถูกคุณต้องยึดความถูกต้องเป็นหลักคุณทำผิดคุณต้องยอมรับสิว่าคุณผิดคุณไม่มีความจงรักภักดีหรือคุณจงรักภักดีแต่คุณกลัวอะไรคุณวางตัวไม่ได้เพราะอะไรคุณพูดออกมาเลยต่อสาธารณะ แล้วคุณรู้ไว้ว่าปรากฏการณ์เนี้ยก็จะได้เห็นกันไงว่าความจริง คนเขาเลือกใครคนไทยเลือกใครลองไปคิดเอาดูกันเองนะคะทุกคนทุกฝ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องล้มล้างการปกครองและชิงอำนาจกัน คนไทยเลือกใครคะวันนี้สีม่วงทั้งแผ่นดินชัดไหมคะฉะนั้นคุณเป็นคนของใครคุณต้องไปคิดกันเอาเองแล้วถ้าพวกดิฉันไม่ออกมา push เรื่องนี้ประชาชนเขาไม่ออกมาจัดการเรื่องนี้พวกคุณเกียร์ว่างมาตลอดนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ประชาชนเขาไม่ทนกับพวกคุณอีกต่อไปและจากวันนี้มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่ประชาชนจะไม่ยอมให้พวกคุณมาเกียร์ว่างกันอีกต่อไปกระบวนการยุติธรรมจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้เข้าใจไหมคะเพราะเรื่องนี้คุณจะมาอ้างว่ากฎหมายมีกรอบบังคับใช้แค่นี้คุณเป็นผู้นำในยุคใครก็ช่างเหตุการณ์เกิดในยุคใครยุคผู้นำคนนั้นจะต้องแก้ไขและรับผิดชอบแต่สิ่งที่พวกคุณทำคือพวกคุณปล่อยให้สมเด็จพระเทพถูกคุกคามถูกย่ำยีพระเกียรติยศจนกระทั่งพวกดิฉัน และประชาชนต้องออกมา จัดการ push พวกคุณกลับไปแล้วคุณยังมีหน้าไปออกสื่อเพื่อที่จะหาช่องทางให้ทุกคนเขาเห็นใจคุณไม่มีใครเห็นใจค่ะเพราะสิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นคือคุณต้องแก้กฎหมายคุณจะมาหาข้อแก้ตัวไม่ได้จำไว้นะคะคนดีต้องแก้ไขคนจันไรจะแก้ตัวฉะนั้นคุณต้องเลือกว่าคุณจะเป็นคนดีหรือคนจันไร คุณต้องเลือกถ้าเลือกว่าเป็นคนดีคุณต้องแก้ไขกฎหมายค่ะ คุณต้องเขียนเรื่องส่งเรื่องขึ้นไปถึงฝ่ายนิติบัญญัติทั้งหมดถึงสภาแล้วต้องเป็นญัตติเร่งด่วนที่มีพระราชบัญญัติที่แก้ไขกฎหมายในการถวายความปลอดภัยสูงสุดแก่พระบรมวงศานุวงศ์และสมาชิกของสถาบันพระมหากษัตริย์โดยที่จะต้องทำอย่างเด็ดขาดโทษนั้นจะต้องหนักเรื่องนี้จะต้องไม่ให้เกิดในแผ่นดิน ไม่ว่าพวกคุณจะนิยมสีใดฝ่ายใดคุณเห็นไหมคะประชาชนน่ะพวกคุณไปทำให้ประชาชนแตกแยกกันนะพวกนักการเมืองแต่ที่สุดแล้วอ่ะประชาชนทั้งแผ่นดินเขาจะเลือกสีอะไรก็ช่างจะเห็นต่างทางการเมืองยังไงก็ช่างแต่ทุกคนปกป้องสมเด็จพระเทพเห็นไหมคะเนี่ยเขาหลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วพวกนักการเมืองจะมาทำให้ประชาชนแตกแยกกันเพื่ออะไรคุณไปทะเลาะอะไรกันก็ช่างแต่จำไว้นะคะเรื่องการ คุกคามขบวนเสด็จคุกคามพระบรมวงศานุวงศ์จะต้องไม่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเพราะประชาชนและสื่อมวลชนที่เขาปกป้องแผ่นดินนี้เขาก็จะไม่ทนกับพวกคุณอีกเช่นกันไอ้จับปล่อยจับปล่อยแปลว่ามันไม่ใช่เฉพาะรังราชประสงค์และดิฉันก็ต้องแยกอีกว่าในรังราชประสงค์ก็มีสีกากีที่น้ำดีอีกตั้งมากมายดิฉันก็ขอยกแล้วก็ ชื่นชมสีกากีในส่วนนั้นที่เขาก็อยากที่จะปกป้อง แต่ถ้าคุณซึ่งเป็นหัวไม่ทำไม่ดำเนินการไม่เด็ดขาด หางเขาจะกล้าทำไหมคะ เพราะเขาต้องฟังผู้บังคับบัญชา พวกคุณปลูกฝังกันมาอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ คุณดูทหารเวลาถวายอารักขาความปลอดภัยทุกอย่างจะเป๊ะมาก พระบรมวงศานุวงศ์ จะไว้วางพระราชหฤทัยได้ แต่พวกคุณ ใครจะกล้าไว้วางใจ พลิกอยู่ตลอดเวลา แล้วอ้างสำนวนอ่อน คืออะไรคะ คุณต้องไปคิดเอาเองนะ แล้วถ้าพวกดิฉันและประชาชนไม่ออกมา push เรื่องนี้ มันจะมีการที่ประชาชนทุกคนเขาจะต้องลงมาแก้ปัญหาเรื่องนี้เองไหม คุณต้องคิดสิว่าประชาชนทั้งแผ่นดิน และปรากฏการณ์ที่นักการเมืองเห็นไหมคะประชุมที่รัฐสภาวันนี้ โต้เดือดกันเรื่องนี้ พวกคุณทำอะไรคะ นี่คือความบกพร่องของพวกคุณ ฉะนั้นเลิกค่ะ เลิกที่จะไปออกสื่อประจานตนเอง การอารักขาคุณต้องลงมือทำค่ะ ไม่ใช่คุณไปพูดออกสื่อ แล้วคุณไปเรียกร้องความเห็นใจ คุณจะไปเรียกร้องความเห็นใจกับใครคะ คุณต้องรับผิดชอบ ปัญหานี้ที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่คุณต้องแก้ไขคือ คุณต้องร่างปัญหาขึ้นมาและร่างข้อกฎหมายขึ้นมาที่จะบังคับใช้ โดยให้มีผลบังคับใช้โดยด่วนที่สุดแล้วขั้นต่อไปคุณก็ต้องไปลากหัวไอ้พวกที่บงการอยู่เบื้องหลัง ออกมารับโทษ ไม่ใช่ปล่อยให้มันลอยหน้าลอยตาลอยนวลอยู่แบบนี้คำวินิจฉัยของศาลออกมาทำไมไอ้คนพวกนี้ยังไปเป็นเหี้ยใส่สูทอยู่ในสภาได้คะดิฉันถาม นี่มันคืออะไร พวกคุณทำลายกระบวนการยุติธรรมแห่งราชอาณาจักรไทย แต่พวกคุณเอาสิ่งนี้มาบังคับใช้กับประชาชน พวกคุณต่างหากที่เป็นผู้ทำลายกฎหมายทุก ข้อบัญญัติในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยไม่ใช่ประชาชน ฉะนั้น ประชาชนไม่ได้ต้องการให้คุณไปจับแต่ไอ้เด็กตะวันนั่น ประชาชนต้องการให้คุณไปลากมันทั้งขบวนการมารับโทษแล้วมันไม่ใช่โทษที่ฟรีดมันไว้ 12 วัน มันจะต้องถูกฟรีดยาวยาวไปเท่าที่ยาวได้ เห็นไหมคะ คุณนิยมตะวันตก